เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวภาคเหนือกันครับ แต่ในระหว่างทางผมจะพาแวะกินแวะเที่ยวแวะเดินตลาด ไปหาของกินพื้นบ้านกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เส้นทางขึ้นเหนือของเราครั้งนี้จะเป็นยังไง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาเที่ยวกันที่น่านนะครับ แต่ว่าระหว่างเดินทางก็ แวะกินอาหารที่แพร่กัน อันนี้ก็คือร้านลาบหนานอะไรนะ
ลาบหนานเนียง
ร้านนี้เราเคยมากินแล้วนะ เหมือนจะเคยถ่ายคลิปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ นี่เมนูของเขา เขาก็จะมีเป็นลาบควายนะที่นี่ เป็นร้านที่ทำให้ผมกินเนื้อควายเป็นเลยนะร้านเนี้ย อาหารเรามาแล้วครับ นี่ อันนี้ก็คือลาบควายดิบ อันนี้เป็นพิเศษนะ 80 บาท แล้วก็ อันนี้เป็นลูกเพี้ยควายนะครับ อันนี้เป็นของนางน้ำตกนี่ครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นลาบเหนือนะครับ ลาบหมู เดี๋ยวเรามาชิมลาบควายดิบกันครับทุกคน นี่ครับ มีตับด้วยนะครับ ตับเน้นๆ หอมมะแขวนนะ แล้วก็ขม อร่อย เดี๋ยวเราชิมเป็นนี่ครับ ลูกเพี้ย หวานขม กลมกล่อมอร่อย น้ำตกนะครับ นี่ครับชิ้นใหญ่ๆ น้ำตกเขาออกหวานนะ นี่ครับลาบหมู ลาบเหนือ หอมหอมมะแขวนหอมกระเทียมเจียวด้วย ลาบเหนือนี่เขามีเอกลักษณ์นะ มันจะมีกลิ่นมะแขวนแล้วก็กลิ่น เขาใส่เลือดด้วย เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อน เดี๋ยวผมพาทุกคนไปเที่ยว กันที่น่านต่อครับ อันนี้เป็นทางผ่านเฉยๆนะ ไป ตอนนี้เราก็ออกจากร้านลาบหนานเนียงมานะครับ ก็จะไปถนนลอยฟ้าแพร่ แต่ในระหว่างทางที่ไปอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีร้านที่แบบว่าขายไก่ย่าง ชื่อไก่ย่างอะไรสักอย่างอ่ะ จำชื่อได้ปะ
ไม่ได้แต่ไก่อร่อยมาก
ไก่อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะแวะซื้อ เนี่ยนะฮะน่าจะพ้นโค้งนี้ปุ๊บก็ถึงแล้วล่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือ อันนั้นนั่นน่าเจอแล้ว เห็นไหมแม่นไหม
ขายดี ที่เรามีเขามีขาด้วยมีไก่ด้วยเต็มตัวครึ่งตัวเขามีหลายอย่าง
ร้านไก่ย่าง
น้ำช้ำ
น้ำชำ
เอาตัวหนึ่ง
ไก่เขาจะขายอยู่ตัวละ180 บาท นี่ครับไก่ เมื่อกี้เราซื้อมาหนึ่งตัวนะครับไก่ย่างน้ำชำ ไก่สุดแสนอร่อย หนังมันก็ออกกรอบนิดๆนะ อร่อยใครผ่านมาเส้นนี้ลองชิมดูนะ อร่อยจริง เราชิมให้ดูแค่นี้แหละให้คนดูน้ำลายไหลเฉยๆไปครับไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวเราไปขึ้นถนนลอยฟ้าแพร่กัน โอ้ตรงนี้สวยทุกคน
หลังจากที่เราขึ้นถนนลอยฟ้าได้พักหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ จากที่เราได้วางแผนไว้ว่าจะแวะเที่ยวอีกหลายที่กลับกลายเป็นว่าวันนั้นทั้งวันเราไม่ได้เที่ยวที่ไหนต่อเลยครับ
สวัสดีกับเช้าวันใหม่ วันนี้ผมอยู่ที่น่านนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัด น่านนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานเนี้ย เราเดินทางมาจากแพร่แล้วกะว่าจะเที่ยวน่านเลยนะ แต่ว่าไม่ได้เที่ยวเลยเฟลทั้งวันเลยก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไร เพราะว่ามีคนเมารถนะครับ ทุกคนทายดูว่าใครเมารถจนทำให้เราไม่ได้ถ่ายคลิปสักคลิปเดียว แล้วก็ไม่ได้เที่ยวที่ไหนเลยสักที่หนึ่ง คนที่เมารถนั่นก็คือแทนแทนแทน คนนี้นี่น้องบองบอง ว้ายมาหากล้องเหรอลูกอยากถ่ายรูปเหรอโอ้ยน้องบองบองนี่แหละที่เมารถ นี่ครับทริปนี้เราน้องบองบองมาด้วย เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าเดี๋ยวเราว่า จะไปที่ตลาดกันก่อนนะ มาต่างจังหวัดสิ่งแรกที่พลาดไม่ได้เลยก็คือไปหา ของกินพื้นบ้าน แล้วก็ พวกผักพื้นบ้าน ของชาวบ้าน ตามตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ตลาดตั้งจิตนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าที่ตลาดนั้นนะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปครับ บรรยากาศ ที่ตลาด ตอนเช้า ตลาดนี้เขาจะมี2ที่อ่ะมี1กับ2
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นหนึ่ง
เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันของขายเยอะนะแต่เราตั้ง
ด้วย
GPS มาเป็น1ใช่ไหม
มันไม่มีหนึ่งมันแค่เป็นชื่อเฉยๆก็น่าจะเป็นหนึ่งอ่ะ
อันนี้ของเราวางขายกับพื้นเลยนะ
อืม
ครับทุกคนแล้วเราก็มาถึงตรงตลาด ตั้งจิตนุสรณ์นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับว่า ตรงเนี้ยมันจะมีอะไรขายบ้างและมันจะมีอาหารพื้นบ้านอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ด้านนอกก็มีผักชาวบ้านขายครับ
ตรงด้านนอกนี้นะครับ ก็จะมีผักสวยๆของชาวบ้านมาขายกันอยู่เยอะเลยทีเดียวแหละครับ แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของนาง เราจึงแวะทำบุญกันก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวในตลาดกันต่อ
ตลาดเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเฉพาะไอ้ สิ่งที่น่าสนใจนะ มีร้านแกงครับ อันนั้นแกงกระด้างมั้ยใช่ปะ
ไม่รู้ใช่ไหม
อันนี้แกงอะไร
อันนี้แกงอะไรคะ
แกงกระด้าง เอาถุงหนึ่งเขาบอกว่าเขาใช้ขาหมูทำแกงกระด้างนะครับ ไม่ได้ใช้หัวหมูทำ แกงกระด้างปกติชอบกินอยู่แล้ว น้องเอาแกงอะไรไหม พริกหนุ่ม
เป็นกระปุกเปล่า
ได้หมดอะแล้วแต่เลย
กระปุกเท่าไหร่คะ กระปุกละ20 3 อัน 50ค่ะพี่ เอากระปุกเดียวค่ะ เอาหนึ่ง
โอ้โหงาขี้ม่อนใหม่
อืม
งาน้ำอ้อย กระปุกเล็ก20ใช่ไหมฮะ กระปุกเดียวพอ งาน้ำอ้อย ตอนนี้ก็มีแกงกระด้าง
นี่อันนี้ก็น่ากินเห็นไหม
ครับทุกคนอันนี้เราก็พาเดินกันแบบคร่าวๆนะของกินที่ตลาดเขาเยอะมากนะแต่ว่า ของกินพื้นบ้านน่ะส่วนมากหลักๆแล้วเราก็จะเคยพาทุกคนกินไปแล้วเราเลยไม่ได้ถ่ายส่วนอะไรที่แปลกๆก็ ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราไปตามหากันต่อที่ตลาด2นะ ตลาดนี้เขาบอกว่าประมาณสัก9 โมงก็ วายละ ครับอันนี้เราก็ มาถึงตลาดตั้งจิต นุสรณ์ 2แล้วครับตลาดอยู่ด้านหน้าเนี่ย ตลาดก็ถ้าขับรถมาก็ห่างจากตลาดหนึ่งแค่นิดเดียวนะครับก็ประมาณสัก6 นาทีนะถ้าขับรถมา
หมูปิ้งเจ้านี้ก็โอ้ยไม้ละ5 บาท หมูปิ้ง5 บาท
อะไรนะ
หมูปิ้ง5 บาทมันไม่กินไม่ได้ไง แถวบ้านเราเท่าไหร่10 บาทกลิ่นหอมมากอ่ะทุกคน
เฮ้ย ไอตัวจะกินหมูปิ้ง ไอตัวนี้จะกินหมูปิ้งใช่ไหมเนี่ยมีน้องบองบองมาด้วยนะครับวันนี้น้องไม่ได้นั่งรถนานมีอาการเมารถเอ้ยเมารถเหรอ ฮะเมารถเหรอ
ตัวต้องยกเลิกทริปก็ตัวนี้แหละ
ถ้าใครไม่รู้จักน้องไม่ใช่แมวนะครับน้องเป็นอีเห็นข้างลายเลี้ยงได้นะไม่ผิดกฎหมายเราเคยทำคลิปน้องไว้แล้วแต่ไม่มีคนดูก็เลยเลิกทำนะเรามาถึงตลาด ตั้งจิต2แล้วนะครับ
เข้าในตลาดก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมาดูหมู
เดี๋ยวเข้าไปในตลาดก่อน
เข้าไปในตลาดก่อน
นะครับตลาดเขาก็จะดูเล็กกว่าตลาดหนึ่งนิดหน่อย ตลาดหนึ่งเหมือนของจะขายเยอะกว่านะ อันนี้อะไรอะครับ
อันนี้ยำขนุนฮะ
ขนุนมั้ง
เอาถุงหนึ่งครับ
ครับครับ
เท่าไหร่คะ30
อันนี้อะไรอะฮะ
อันนี้ยำหนังลูก
เป็นหนังอะไรหนังควายเหรอ
หนังควายฮะ
เอาไม่เอา
เอาด้วยถุงหนึ่งครับ
ลองดูดิครับ
<laughs> ยำหนังควาย
นิ่ม
แช่แล้วก็เรามาต้มครับมันก็เลยนิ่มเลย
เอาไป
อันไหนรวมคะ อันนี้รวมหมดเลยค่ะไม่ใส่รวมหมดเลยอ๋อรวมหมดเลยกล่องเท่าไหร่คะ
อ๋อรวมหมดแล้ว
กล่องละ50 บาทคิดได้นะคะ
มันคือขนมอะไรนะ
ใช่ไหม
ขนมกล้วยเหรอ ขนมกล้วยหนึบ
ในนี้มีครบทุกรสแล้วเนอะ
อร่อยไหม
อร่อย ไม่มีน้ำตาลค่ะ
เอาไม่มีน้ำตาล
ใช่
ขอบคุณครับที่นี่กับข้าวเยอะ มีหลายร้าน อันนี้แหนมควายปะฮะ เท่าไหร่ครับ
30 2 อัน 50
อันละ30
อ่ะเอา2 อัน 50 บาท
สองอันแล้วกันครับ
ครับผม
หลังจากที่เราซื้อของกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอากลับมาชิมกันที่ห้องครับ
นี่ครับทุกคนนี่ก็คือของที่เราไปซื้อมาจากตลาดทั้งสองตลาดนะก็อันนี้เป็นแกงกระด้างนะครับทุกคน แกงกระด้างเนี่ยจะหากินได้เฉพาะหน้าหนาวนะผมมาทีไรผมก็จะต้องมาหากินเพราะว่าเป็นแกงที่ผมชอบ ถ้าเจอร้านไหนอร่อยเนี่ยสุดยอดและอันนี้ คือ ยำหนังควายนะครับอันนี้เพิ่งจะเคยเห็นที่น่านนะ ที่อื่นยังไม่เคยเจอแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกหนุ่มธรรมดาทั่วไปของภาคเหนือนะครับทุกคน ก็เขาก็จะกินกับแคบหมูแต่ว่าแล้วก็ชิมเลยดีกว่า นี่ครับป้ายอย่างนี้ครับ มีเยอะๆโอ้โห ฉ่ำๆ ใส่ปากครับ กรอบ มันเข้ากันจริงๆนะ อร่อยครับอร่อย เดี๋ยวเราเริ่มชิมกันเลยดีกว่าอันนี้อ่ะเดี๋ยวชิมแกงกระด้างเลย เราจะกินกันแบบรวบรัดนะครับ เพราะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีก แกงกระด้างเนี่ย ร้านเนี้ยเขาบอกว่า เขาทำมาจากขาหมูนะปกติเขาจะใช้หัวหมูทำกันใช่ไหมแต่ร้านนี้ใช้ขาหมูเลยเดี๋ยวเราชิมเลยครับคำใหญ่ๆ ข้อดีของการใช้ขาหมูทำนะเนื้อมันจะนุ่มอร่อยแต่สิ่งที่มันขาดไปคือความกรุบถ้าเป็นหัวหมูมันจะมีกรุบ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 นะแต่ถามว่าอร่อยไหมถ้าคนชอบเนื้อเนี่ย แบบขาหมูนี่ก็ดูดีฮะรสชาติก็จะออก เค็มนะตามภาษาแกงแล้วก็จะมีความเป็นเยลลี่หยุ่นๆหนึบๆลิ้นอร่อยครับใครมาเหนือก็มาลองดูอันนี้เป็นยำ หนังควายนะครับ นี่ฮะชิ้นใหญ่เลยเห็นไหมทุกคน หนึบสู้ฟันแต่ไม่เหนียว มันเป็นแบบ มีความรู้สึกคล้ายๆหนังหมูอ่ะ ตอนแรกผมนึกว่าหนังควายมันจะเหนียวมากนะเขาอาจจะผ่านกรรมวิธีอะไรมา หลายขั้นตอนนะถ้าใครรู้ก็บอกเราหน่อย texture มันจะต่างจากหนังหมูนิดนึงคือมันจะหนึบกว่า นะ แล้วก็อร่อยด้วยไม่เหม็นสาบเลย รสชาติยำก็ จะออกเผ็ดเค็ม นะครับอร่อยอร่อย อันนี้ชอบนะ โอ้ยอีกสักคำอีกสักคำ เบิ้ลไปเลย อร่อย วันนี้อันนี้อร่อยกว่าแกงกระด้างนะอันนี้เป็น ยำ ขนุนนะครับ อาจจะโชว์ไม่ได้เราไม่มีจานชามมานะรอบนี้ นี่ครับยำขนุนก็ประมาณนี้จะออกเละๆหน่อย เดี๋ยวเราชิมเลยดีกว่า อย่าเสียเวลานี่ครับ คำใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กเพียวๆ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยมากมันมีรสของขนุนขึ้นมาเป็นอย่างแรกเลย แล้วก็ มีความเค็มนัวกลมกล่อมอันนี้กลมกล่อมมากอันนี้อร่อยอันนี้เหมือนจะเป็นพระเอกกว่าหนังควายละ
ร้านเดียวกันนะ
ร้านเดียวกันแสดงว่าร้านที่ทำอาหารอร่อย อันนี้ก็เป็นแหนมควายนะครับทุกคนเนี่ยชิ้นละ30 บาท 2 ชิ้นก็50 บาทนะอยู่ตลาด2เหมือนกันจริงๆเราซื้อกันมาหลายอย่างกว่านี้นะครับแต่บางอย่างมันก็เป็นของธรรมดาก็เลยไม่ได้เอามาชิมให้ดูเนาะ แต่ชิมเฉพาะอันที่พิเศษพิเศษเท่านั้น นี่ครับแหนมควายมันก็จะออกดำๆอย่างนี้นะ คนน่านนี่เขาก็กินควายกันเป็นหลักเหมือนกันนะ ตั้งแต่ผมเจอมายังไม่ค่อยเจอเนื้อวัวเลย นี่ครับอ่ะเดี๋ยวชิมกัน รสเนื้อควายออกมาเลย แล้วก็เค็ม เขายังไม่เปรี้ยว แต่ก็ โอเคครับจริงๆน่าจะต้องเก็บไว้สักวันสองวันสำหรับผมผมชอบกินแหนมเปรี้ยวนะอันนี้ยังไม่โอเคสำหรับผม เค็มไป อันนี้อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้เพิ่งจะเคยเจอนะ เป็นงาขี้ม่อนน้ำอ้อย เขาน่าจะเป็นงาขี้ม่อนตำมาแล้วก็ ใส่น้ำอ้อยนะขออนุญาตใช้ อันนี้ตักแล้วกันนะครับโอ้ยเหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลยไหมไข่ปลาคาเวียร์ภาคเหนือนะ เฮ้ย อันนี้อร่อยมากอะ
อันนี้เราได้มาจากตลาดแรก
ตลาดแรกอันนี้อร่อยมากอะ เนอะ ถูกใจ ไม่ได้แล้ว ต้องให้ตากล้องชิมแล้ว
อืมอันนี้อร่อย หอมอร่อยมาก หอมน้ำอ้อยมากอร่อยมากเลยหอม หอม ขึ้นมาในปากเลย
ใครมาแนะนำเลยนะขอบอกเลย เด็ดอันนี้ก็ บ้านเรามันไม่ค่อยมีนะ อ่ะชิมให้ทุกคนดูกันอันนี้เท่าไหร่10 บาทเหรอ10 บาท
อืม
ไม้ละ10 บาท 10 บาทได้4
10 บาท
อัน ถือว่าถูกนะเนี่ย ชิมดูสักอันหนึ่งนะ เฮ้ยอร่อยไส้อั่วจิ๋วได้อยู่บ้านเราไม่ค่อยมี ถือว่าถูกมากอะอร่อยเลยแหละอันนี้จริงๆมันก็ธรรมดาทั่วไป แต่อยากให้ดูว่าที่นี่ขายมาเท่าไหร่ถ้าบ้านเราก็ตอนนี้ก็ ไม้นึงเกือบ10 บาทแล้วป่ะ
อืมอย่างถูกก็เกือบเกือบ10 บาท
แต่อันเนี้ยที่เนี้ยยัง5 บาทอยู่แล้วมีร้านขายหมูปิ้งอย่างเงี้ยเยอะมากเลยถ้าใครมาลองชิมดูจริงๆผมกินไปแล้วอร่อยเทคนิคเลือกร้านก็ ดูร้านไหนคนซื้อที่เยอะที่สุดก็ซื้อร้านนั้นดูจากคนชาวบ้านที่เขากินกันนะครับร้านไหนขายย่างไม่ทัน ร้านนั้นอร่อยเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับไป
ก่อนจะไปเที่ยว เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูห้องพักที่เราพักเมื่อคืนนี้กันครับ ที่พักที่เราพักมีชื่อว่าบุญพีเฮาส์ราคาก็ตกคืนละ 700 บาทครับ สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครัน นอนสบายครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะพาทุกคนเที่ยวที่จังหวัดน่านกันต่อครับ เดี๋ยวค่อยดูกันครับว่าที่เที่ยวที่เราไปนั้นจะน่าสนใจไหม และเดี๋ยวเจอกันครับ